ก็สวัสดีชาว Minecraft อีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็มี shader หรือว่าแสงเงามาแจกคุณผู้ชมตามที่สัญญาไว้แล้วนะครับ ซึ่งแสงเงานี่ก็เป็นของเวอร์ชัน1.19 นะครับ 1.19.30 หรือว่า.31 เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ ก็ลองเอาไปโหลดเอาเองนะ ก็เป็นแสงเงาที่แบบว่าตรงปกอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ตรงปกนั้นผมให้ dislike เลยผมให้คุณผู้ชมกด dislike ผมเลยนะ แสงเงานี่ตรงปกอย่างแน่นอนนะครับ ดู biome taiga นี่สิ จากปกติที่ผมแบบไม่ใส่ shader นะ ผมไม่ชอบนะ biome เนี่ย แต่พอใส่ shader มันสวยมากๆเลยอะน้ำก็สวยใช้ได้นะครับ ดูดิ สะท้อนแสง พอลงไปข้างล่างนะครับ มันก็แบบเป็นแบบน้ำปกติแหละแต่ว่ามันจะมีความสว่างอยู่มั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ พอขึ้นมานะครับ ก็สวย <laughs> สวยตาม shader เลยถ้าใครอยากเล่นครับก็โหลดใต้ล่างคลิปได้เลย แบบไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ ก็โหลดไปแบบเล่นได้เลยนะ ไม่ต้องแตกไฟล์ แค่โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งก็เล่นได้แล้วครับ ถัดมายังมุมนี้บ้างนะครับ ถ้าเราดูจากอย่างนี้ก็สวยนะผมว่าสวยนะ shader นี้สวยใช้ได้เลยดูดิ น้ำสะท้อนแสงแล้วแบบเห็นต้นไม้ โอ้โห สีนี้ชอบแบบสวยมากเลยนะครับ คลิปแจกแสงเงาก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเวอร์ชั่นใหม่ๆออกมาถ้าผมหาได้ผมก็อาจจะมาแจกอีกนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอให้สนุกกับแสงเงา บ๊ายบาย